10 วิธีสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวันที่คุณทำได้ทันที บทนำ ในชีวิตประจำวันบางครั้งเราต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าความเครียดหรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตขาดพลังใจการมีแรงบันดาลใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆและเดินหน้าต่อไปอย่างมีเป้าหมายในบทความนี้เราจะแนะนำ 10 วิธีง่ายๆที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวันได้ทันที 1. เริ่มต้นวันด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆการตั้งเป้าหมายที่ง่ายและชัดเจนในแต่ละวันจะช่วยให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จและมีแรงบันดาลใจต่อไปไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย 10 นาทีอ่านหนังสือ 10 หน้าหรือจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อยการทำเป้าหมายเล็กๆให้สำเร็จจะช่วยเพิ่มพลังใจให้คุณตลอดวัน 2. ฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดีดนตรีมีพลังในการเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างมหัศจรรย์เลือกเพลงที่คุณชอบและช่วยเพิ่มพลังใจฟังตอนเช้าหรือระหว่างทำงานจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีกำลังใจมากขึ้น 3. ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติการออกไปเดินเล่นในสวนหรือนั่งชมวิวธรรมชาติเป็นวิธีที่ดีในการชาร์จพลังและคลายความเครียดธรรมชาติสามารถช่วยให้คุณรู้สึกสงบและเชื่อมต่อกับตัวเองได้ง่ายขึ้น 4. อ่านหรือดูเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้จากคนที่ผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้ดีดูวิดีโอสัมภาษณ์อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาจะทำให้คุณมีพลังใจที่จะก้าวข้ามความท้าทายของตัวเอง 5. สร้างนิสัยการขอบคุณในแต่ละวันการฝึกนิสัยการขอบคุณช่วยให้คุณรู้สึกถึงสิ่งดีๆที่มีในชีวิตลองจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกวันเช่นสุขภาพดีครอบครัวเพื่อนหรือโอกาสในชีวิตเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณคุณจะมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาชีวิตต่อไป 6. ลองทำสิ่งใหม่ๆหรือออกจาก comfort zone ความท้าทายใหม่ๆช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และพัฒนาตนเองลองทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเช่นเขียนบล็อกวาดรูปหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสิ่งนี้จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 7. สร้างแวดล้อมที่มีพลังบวก การใช้เวลาร่วมกับคนที่มองโลกในแง่ดีและสนับสนุนคุณจะช่วยให้คุณมีพลังใจในการทำสิ่งต่างๆการพูดคุยและแลกเปลี่ยนไอเดียกับคนที่มีแนวคิดเดียวกันจะช่วยเติมพลังใจให้กันและกัน 8. ตั้งใจใช้เวลาอยู่กับตัวเองการมีเวลาส่วนตัวสักครู่เพื่อสะท้อนความคิดฟังเสียงในใจของตนเองจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับเป้าหมายและความต้องการของตัวเองได้มากขึ้นลองนั่งสมาธิหรือเขียนบันทึกเพื่อให้รู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต 9. ใช้เทคนิค Visualization การมองภาพความสำเร็จ การมองภาพตัวเองในสถานการณ์ที่ประสบความสำเร็จจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำงานให้ถึงเป้าหมายลองจินตนาการภาพความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นอาชีพการเงินหรือความสัมพันธ์และใช้ภาพนั้นเป็นแรงผลักดัน 10. ทำสิ่งที่คุณรัก ไม่มีอะไรจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจได้ดีเท่ากับการทำสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการทำงานอดิเรกการเล่นดนตรีการออกกำลังกายหรือทำงานที่คุณชื่นชอบการทำสิ่งที่คุณรักจะช่วยเติมพลังใจให้คุณในทุกวัน บทสรุป แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่หายากหากคุณเรียนรู้ที่จะสร้างมันในชีวิตประจำวันลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้แล้วคุณจะพบว่าชีวิตคุณมีพลังและมีความสุขมากขึ้น